เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายบุกเข้ายึดทำเนียบขาวและจับตัวประธานาธิบดีเป็นตัวประกันแบนนิงอดีตบอดี้การ์ดคนสนิทของประธานาธิบดีที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็แอบเข้าไปในทำเนียบขาวโดยที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายนั้นไม่รู้ตัวแบนนิงจึงกลายเป็นความหวังเดียวที่จะสามารถช่วยเหลือประธานาธิบดีได้สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า Olympus Has Fallen ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่บ้านพักของประธานาธิบดีที่อยู่ด้านในของแคมป์เดวิดประธานาธิบดีและครอบครัวเนี่ยมาพักอยู่ที่นี่ในช่วงคริสต์มาสหลังจากนั้นก็พบว่าประธานาธิบดีกำลังต่อยมวยอยู่กับแบนนิงบอดี้การ์ดคนสนิทของเขาจากนั้นก็ได้มีบอดี้การ์ดอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาและก็ได้บอกว่าอีกสิบนาทีเราต้องออกเดินทางกันแล้วหลังจากนั้นแบนนิงก็มาตามคอนเนอร์ลูกชายของประธานาธิบดีที่กำลังเล่นเกมอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแบนนิงเนี่ยสนิทกับคอนเนอร์เหมือนกันเพราะคอนเนอร์ขอนั่งรถคันเดียวกับแบนนิงเวลาต่อมาขบวนรถได้ออกเดินทางจากแคมป์เดวิดสภาพอากาศนั้นแย่ลงและหิมะเนี่ยก็กำลังตกหนักขึ้นนะครับและในตอนนั้นเองก็ได้มีท่อนไม้ตกมาใส่รถคันหน้าสุดของขบวนทำให้รถเนี่ยเสียการควบคุมและก็ได้ไปชนกับรถคันที่ประธานาธิบดีนั่งอยู่ทำให้รถเนี่ยพุ่งชนเข้ากับขอบสะพานแบนนิงเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาจึงรีบลงจากรถและก็ได้ไปช่วยทันทีทุกคนเนี่ยก็พยายามถ่วงน้ำหนักรถเอาไว้แต่มันก็ไม่สำเร็จแบนนิงจึงตัดสินใจช่วยประธานาธิบดีเอาไว้ซึ่งนั่นก็ทำให้ภรรยาของประธานาธิบดีเนี่ยเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นนะครับและเวลาก็ล่วงเลยมา สิบแปด เดือนต่อมาณกรุงวอชิงตันดีซีแบนนิงอยู่ในบ้านของเขากับภรรยาซึ่งในทีวีเนี่ยก็กำลังฉายข่าวสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ทำให้นายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้จะมาประชุมหารือกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในช่วงบ่ายวันนี้และหนังก็ตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแบนนิงกำลังนั่งคุยอยู่กับเจคอบผู้อำนวยการสืบสวนราชการลับก่อนที่จะมีเพื่อนบอดี้การ์ดของแบนนิงเข้ามาทักทายเขาซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าแบนนิงเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วเนื่องจากเหตุการณ์ที่สภาในตอนนั้นซึ่งแบนนิงเนี่ยก็อยากกลับไปรับตำแหน่งนั้นเจคอบเนี่ยก็บอกกับแบนนิงว่าทุกคนรู้ว่าที่สภาเนี่ยคุณตัดสินใจถูกแล้วท่านประธานาธิบดีเองก็รู้เช่นกันแต่ว่าท่านเนี่ยแค่ยังลืมไม่ได้เลยยังไม่อยากเห็นหน้าคุณในตอนนี้จากนั้นแบนนิงก็ถามถึงคอนเนอร์ลูกชายของประธานาธิบดีเจคอบเนี่ยก็ตอบว่าเขาเศร้าคิดถึงแม่และก็คิดถึงคุณด้วยแบนนิงและหนังก็ตัดมาที่ทำเนียบขาวประธานาธิบดีอยู่ในห้องพักซึ่งกำลังเตรียมตัวจะไปประชุมกับผู้นำระดับสูงนะครับและในห้องทำงานของประธานาธิบดีประธานสภาเนี่ยก็ได้บอกว่านายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้อยากให้ท่านออกแถลงการเพื่อขู่ให้ทางเกาหลีเหนือลดกำลังพลตามแนวชายแดนและหยุดทดลองขีปนาวุธแต่ทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็ได้บอกว่ามันเสี่ยงเกินไปถ้าเราขู่พวกเขาพวกเขาอาจจะขู่เรากลับประธานสภาเนี่ยจึงพูดขึ้นมาว่าใครบอกว่าเราแค่ขู่ล่ะประธานาธิบดีเนี่ยจึงได้บอกว่าเราต้องหลีกเลี่ยงสงครามหนังตัดมาที่นายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้ในตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงทำเนียบขาวแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาให้เห็นเครื่องบินลำหนึ่งอยู่บริเวณทางเหนือของรัฐเวอร์เจียเครื่องบินรบของอเมริกาสองลำตามไปประกบข้างและติดต่อบอกเครื่องบินลำนั้นว่าพื้นที่ที่นี่คือเขตหวงห้ามคุณต้องบินออกโดยทันทีโดยตอนนี้ที่ทำเนียบขาวเนี่ยประธานาธิบดีก็กำลังประชุมอยู่กับนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ ตัดกลับมาที่เครื่องบินหลังจากที่เครื่องบินรบของอเมริกาบอกว่านี่คือการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่จะยิงและในตอนนั้นเครื่องบินที่ไม่ทราบสัญชาติเนี่ยก็เปิดฉากยิงเครื่องบินรบของอเมริกาตกไปก่อนทันทีและเปลี่ยนทิศทางตรงไปที่วอชิงตันดีซีที่ตั้งของทำเนียบขาวนะครับตัดมาทางด้านของประธานาธิบดีที่ทราบว่าเกิดเรื่องร้ายพวกเขาจึงลงไปหลบภัยที่ห้องลับของทำเนียบขาวซึ่งนายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้เนี่ยผู้ติดตามของเขาและบอดี้การ์ดก็ได้ลงไปด้วยด้านหน่วยรักษาความปลอดภัยก็ได้ประกาศรหัสแดงเพื่อเพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยสูงสุดด้านเครื่องบินไม่ทราบสัญชาติเนี่ยก็ได้เปิดฉากยิงกราดผู้คนที่อยู่ในบริเวณทำเนียบขาวทันทีเมื่อมาถึงด้านแมนนิงที่นั่งทำงานอยู่ก็ได้เห็นเหตุการณ์ทางด้านหน้าต่างเขาจึงรีบออกไปที่ทำเนียบขาวทันทีนะครับตัดมาทางด้านเครื่องบินรบของอเมริกาตอนนี้พวกเขาก็สามารถยิงเครื่องบินไม่ทราบสัญชาติตกแล้วแต่เรื่องนี้มันก็ยังไม่จบแบนนิงที่มาถึงทำเนียบขาวแล้วเขาก็ได้พยายามหยุดผู้ชายน่าสงสัยสองคนบริเวณรั้วทำเนียบขาวแต่ก็ไม่ทันการพวกเขาระเบิดพลีชีพตัวเองเพื่อทำลายรั้วทำเนียบขาวสำเร็จทางด้านกลุ่มบริการบางส่วนของรัฐมนตรีเกาหลีใต้ที่รออยู่ด้านนอกซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เป็นผู้ก่อการร้ายที่ปลอมตัวมาพวกเขาเริ่มฆ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทำเนียบขาวและมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายอีกกลุ่มกำลังบุกเข้าไปทางรั้วที่ถูกระเบิดตัดมาทางภายในห้องลับของทำเนียบขาวกลุ่มผู้ติดตามและบริการของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่เป็นผู้ก่อการร้ายปลอมตัวมาเหมือนกันได้ทำการยึดห้องลับและได้จับประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้เอาไว้รวมถึงรัฐมนตรีคนอื่นๆของอเมริกาที่อยู่ในห้องนั้นเป็นตัวประกันซึ่งฟรอปอดีตบริการของประธานาธิบดีและเพื่อนของแบนนิงก็อยู่ฝ่ายเดียวกับผู้ก่อการร้ายและทางด้านเพนตากอนก็รู้แล้วว่านี่คือการจับตัวประกันต่อมาแบนนิงเนี่ยก็บุกตามเข้ามาในทำเนียบขาวและตอนนี้กลุ่มก่อการร้ายก็ได้เข้ายึดทำเนียบขาวแล้วสักพักก็มีการติดต่อจากห้องลับมาที่เพนตากอนในภาพเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ถูกฆ่าและประธานาธิบดีเนี่ยก็กำลังถูกคุมตัวไว้จากนั้นหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายก็ได้สั่งให้ทางกองทัพลดอาวุธตัดมาทางด้านแบนนิงเขาก็ได้บุกเข้ามาและฆ่าผู้ก่อการร้ายที่ห้องควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยและก็ได้พบว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยมีรูปคอนเนอร์ลูกชายของประธานาธิบดีอยู่หลังจากนั้นแบนนิงจึงเปิดตู้เซฟและเอาเครื่องมือในนั้นออกมาใช้เพื่อเข้าแทรกแซงระบบและปิดการทำงานของกล้องวงจรปิดภายในทำเนียบขาวทั้งหมดและตอนนี้เราก็จะได้รู้ว่าหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายมีชื่อว่าคังเนื่องจากมีลูกน้องคนหนึ่งเรียกชื่อเขาตัดกลับมาในห้องลับคังก็ได้บอกกับประธานาธิบดีว่าผมไม่ได้อยากรู้รหัสปล่อยระเบิดนิวเคลียร์และอีกอย่างป่านนี้ทางเพนตากอนคงเปลี่ยนรหัสไปแล้วประธานาธิบดีก็ได้ถามคังกลับว่าแกมาจากเกาหลีเหนือหรอแต่คังเนี่ยกลับตอบว่าผมรับใช้ความยุติธรรมเพื่อยุติสงครามกลางเมืองที่อเมริกาแทรกแซงมานานและเพื่อความเป็นเอกภาพของเกาหลีจากนั้นคังก็บอกให้คนของเขาตามหาคอนเนอร์ลูกชายของประธานาธิบดีตัดกลับมาทางเพนตากอนเนื่องจากประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีไม่สามารถสั่งการได้ประธานสภาจึงต้องรับหน้าที่รักษาการซึ่งผู้อำนวยการ เอ็น เอส เอ ก็บอกกับประธานสภาว่าเกาหลีเหนือปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์นี้และพวกมันก็ได้ฆ่านายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้ไปแล้วทางฝั่งแบนนิงเองเขาก็ได้เข้ามาในห้องทำงานของประธานาธิบดี ตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยถูกตัดเขาจึงตัดสินใจเปิดตู้เซฟลับเพื่อเอาโทรศัพท์ดาวเทียมในนั้นมาใช้ติดต่อทางเพนตากอนในตอนแรกทางเพนตากอนเนี่ยก็ไม่เชื่อใจเขานะครับแต่ทางเจคอบพยายามพูดให้ทุกคนเชื่อใจเขาเพราะเธอรู้จักแบนนิงดีจากนั้นประธานสภาก็พูดขึ้นว่าเราไม่มีทางเลือกแบนนิงก็ได้บอกกับเพนตากอนว่าผู้ก่อการร้ายต้องการตัวคอนเนอร์เพราะว่าพวกมันมีรูปเขาและถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเจคอบเนี่ยก็ตอบว่าไม่รู้แต่น่าจะยังซ่อนตัวอยู่ในทำเนียบขาวเวลาต่อมามีการติดต่อมาจากห้องลับมาที่เพนตากอนคังเนี่ยก็ได้บอกกับประธานสภาว่าให้ถอดถอนกองเรือที่เจ็ดจากทะเลญี่ปุ่นและถอนทหาร สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นายออกจากชายแดนเกาหลีและถ้าไม่ยอมทำตามหรือพยายามยึดทำเนียบขาวคืนเขาจะฆ่าตัวประกันทีละคนและคุณมีเวลาก่อนถึงรุ่งเช้าก่อนที่เขาจะได้ตัดสายไปทางด้านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเราถอนกำลังและเปิดแนวชายแดนเกาหลีโซลและทั้งเกาหลีใต้อาจจะถูกถล่มในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแต่เจคอบเนี่ยก็บอกว่าถ้าเราไม่ทำพวกมันจะฆ่าประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีและทีมรักษาความมั่นคงแห่งชาติและก็คอนเนอร์ด้วยถ้าเกิดว่าพวกเขาอยู่ในนั้นประธานสภาเนี่ยก็ถึงกับเครียดเลยเลยครับก่อนจะสั่งการว่าให้ป้องกันจุดนิวเคลียร์ทั้งหมดและติดต่อผู้เชี่ยวชาญเกาหลีเหนือขอคุยกับผู้นำเกาหลีเหนือจากนั้นก็คุยกับรัสเซียจีนอังกฤษและฝรั่งเศสและจัดเตรียมงานแถลงข่าวตามลำดับตัดมาทางด้านประธานาธิบดีเขาก็ได้บอกคังว่าพวกเราสหรัฐอเมริกาจะไม่ต่อรองกับผู้ก่อการร้ายคังเนี่ยจึงได้บอกว่าใครบอกแกว่าเราขอต่อรองจากนั้นเขาก็จับมือพลเรือเอกไปทรมานเพื่อเอารหัสเซอร์เบรัสประธานาธิบดีที่ทนดูลูกน้องทรมานไม่ได้จึงบอกให้พลเรือเอกยอมบอกรหัสไปและหนังก็ตัดมาทางด้านเพนตากอนตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้ทราบเรื่องแล้วว่ามีการป้อนรหัสเซอร์เบรัสเข้ามาและแบนนิงก็ได้ติดต่อเข้ามาพอดีแบนนิงเนี่ยก็ได้บอกว่าคนพวกนี้มีฝีมือที่ถูกฝึกมาอย่างดีและถามทางเพนตากอนว่ามีข้อมูลอะไรบ้างประธานสภาเนี่ยจึงได้ตอบว่าพวกมันให้เราถอนกองเรือที่เจ็ดถอนกำลังทหารและรหัสเซอร์เบรัสก็ถูกป้อนเข้ามาแบนนิงจึงถามว่ารหัสเซอร์เบรัสคืออะไรผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยรีบขัดประธานสภาและบอกว่ามันคือข้อมูลลับแต่ประธานสภาเห็นว่าแบนนิงจำเป็นต้องรู้ซึ่งรหัสเซอร์เบรัสก็คือรหัสสามชุดมีไว้เพื่อยกเลิกระบบเซอร์เบรัสที่มีไว้ป้องกันการปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ด้วยความประมาทมันทำให้เรายกเลิกหัวระบบนิวเคลียร์ที่ถูกยิงออกไปแล้วได้ซึ่งรหัสสามชุดเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียวมันถูกแยกให้ประธานาธิบดีรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและประธานเสนาธิการทหารซึ่งตอนนี้ทั้งสามเนี่ยก็ถูกจับตัวไว้ในห้องลับและการเปลี่ยนรหัสจะต้องทำในห้องลับเท่านั้นแบนนิงก็บอกว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงตามล่าลูกชายประธานาธิบดีซึ่งประธานสภาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าประธานาธิบดีไม่มีทางที่จะยอมบอกรหัสแน่แต่ถ้าเกิดว่ามันทำอะไรลูกเขาขึ้นมาและก็แน่นอนไม่มีใครทนเห็นลูกตัวเองเป็นอะไรได้หรอกจากนั้นก็ได้สั่งการให้แบนนิงหาตัวคอนเนอร์ลูกชายของประธานาธิบดีและหนังก็ตัดมาทางด้านคังตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าแบนนิงอยู่ในทำเนียบขาวเขาจึงได้สั่งให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายออกค้นหาแบนนิงทันทีก่อนที่พวกมันจะเจอแบนนิงคังที่มีความรู้เรื่องของโครงสร้างทำเนียบขาวคังจึงได้บอกลูกน้องว่าแบนนิงซ่อนอยู่ในกำแพงด้านแบนนิงเองที่เดินไปตามช่องกำแพงเนี่ยก็เจอเข้ากับคอนเนอร์ที่กำลังซ่อนตัวอยู่พอดีเขาจึงได้พาคอนเนอร์หนีไป ต่อมาแบนนิงก็ได้รายงานไปหาเพนตากอนว่าคอนเนอร์อยู่กับเขาแล้วและจะให้คอนเนอร์หนีออกไปทางช่องลมและให้ทางเพนตากอนเนี่ยส่งทหารไปรอรับเขาด้วยและตอนนั้นคอนเนอร์ก็ได้ถามแบนนิงว่าจะไปด้วยไหม แบนนิงก็ได้บอกว่าเขาต้องอยู่ต่อเพื่อช่วยประธานาธิบดีและแบนนิงก็สามารถพาคอนเนอร์หนีออกไปได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งแบนนิงเองเนี่ยจะค้นหาประธานาธิบดีต่อแบนนิงได้จับตัวผู้ก่อการร้ายสองคนไปทรมานเพื่อสอบถามข้อมูลหลังจากได้ข้อมูลมาแล้วแบนนิงจึงรายงานไปทางเพนตากอนว่าหัวหน้าของพวกมันชื่อคังเป็นผู้นำกลุ่ม เค ยู เอฟ องค์กรก่อการร้ายที่มีการฝึกเหมือนกองทัพและเขาก็ไม่แปลกใจเลยที่พวกมันสี่สิบคนบุกทำเนียบขาวแล้วและเหลือรอดถึงยี่สิบแปดคนคังคือผู้ก่อการร้ายที่ถูกหมายหัวมากที่สุดในโลกเขาถูกพาข้ามจากเกาหลีเหนือมาเกาหลีใต้หลังจากพ่อเขาถูกประหารข้อหาต่อต้านเกาหลีเหนือแต่ขณะกำลังข้ามพรมแดนแม่ของเขาเหยียบกับดักระเบิดของอเมริกาตายและเขาเนี่ยก็ไม่เคยถูกถ่ายรูปหรือระบุตัวตนโดยหน่วยสืบราชการลับของตะวันตกมาก่อนซึ่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าผมไม่สนใจว่ามันจะเป็นใครผมมีกองทัพแบนนิงเนี่ยก็ได้เตือนว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นคนพวกนี้เก่งมากแต่ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็ไม่ยอมฟังแบนนิงเนี่ยจึงได้บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรให้เขาสำรวจดูรอบๆก่อนและหนังก็ได้ตัดมาทางด้านคังเขาได้ติดต่อมาหาแบนนิงผ่านทางกล้องวงจรปิดที่มีระบบเสียงคังเนี่ยก็ได้บอกว่าแกคือคนที่ปล่อยให้ภรรยาของประธานาธิบดีตายใช่ไหมและเดี๋ยวประธานาธิบดีเนี่ยก็จะตายต่อแกนี่มันพลาดจนเป็นนิสัยนะแบนนิงเนี่ยจึงได้บอกว่าก็ต้องขอบใจนะที่ให้โอกาสเขาแก้มือเรื่องที่สะพานเพราะว่าตอนนี้เขาคงทำคังเสียแผนไปไม่น้อยและยังได้บอกคังอีกว่าตอนนี้เนี่ยคอนเนอร์สามารถหนีไปได้แล้วคังที่รู้แบบนั้นเนี่ยจึงบอกให้ฟรอปไปตามล่าแบนนิงทันทีด้านในห้องลับพวกคังเนี่ยก็เริ่มเค้นรหัสเซอร์เบรัสชุดที่สองจากรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพวกคังเนี่ยก็ได้ซ้อมรัฐมนตรีจนประธานาธิบดีพูดว่าให้ยอมบอกรหัสไปเพราะเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมบอกรหัสชุดที่สามแต่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกนะครับจนประธานาธิบดีต้องบอกว่านี่คือคำสั่งบอกเขาไปเถอะด้านแบนนิงตอนนี้เขาก็ได้เจอกับฟรอปแบนนิงเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าฟรอปเนี่ยทรยศนะครับแต่ถ้าว่าฟรอปเผลอพูดชื่อคังแบนนิงจึงรู้ทันเพราะเขาไม่ควรจะรู้ชื่อของคังและทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันและผลออกมาเนี่ยก็คือฟรอปแพ้และเขาก็กำลังจะตายซึ่งเขาเนี่ยก็ยอมกลับใจช่วยแบนนิงโดยการบอกคังว่าแบนนิงตายแล้วตัดมาทางด้านเพนตากอนตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็กำลังตัดสินใจบุกแบนนิงจึงบอกว่าให้รอเขาตรวจสอบให้ดีก่อนแต่ทางเพนตากอนเนี่ยก็จะไม่รอแล้วเพราะรหัสเซอร์เบรัสถูกป้อนเข้ามาสองชุดแล้วประธานสภาจึงสั่งให้หน่วยซีลบุกเข้าไปด้านคังเองเนี่ยเขาก็รู้ตัวนะครับว่าทหารกำลังถูกส่งเข้ามาเพราะเขาปล่อยโดรนสอดแนมเอาไว้คังจึงบอกให้ลูกน้องของเขาเนี่ยใช้ระบบอาวุธไฮด้าแบนนิงที่เขาไม่เห็นว่าพวกก่อการร้ายมีระบบอาวุธไฮด้าจึงบอกให้ทางกองทัพรอก่อนแต่ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็ไม่ยอมฟังแบนนิงจึงพูดอีกว่าพวกคุณต้องยกเลิกภารกิจนี้เพราะว่าพวกมันมีระบบอาวุธไฮด้ารุ่นที่หกเจคอบเนี่ยก็ถามว่ามันคืออะไรผู้บัญชาการทหารบกจึงบอกว่ามันคืออาวุธรุ่นใหม่เป็นอาวุธของเราแต่ช่างหัวมันพวกเราเอาอยู่แต่ทว่าสุดท้ายหน่วยซิลเนี่ยก็ถูกยิงตกเกือบหมดนะครับและหลังจากนั้นแบนนิงก็สามารถทำลายป้อมปืนไฮด้าลงได้ แต่ถ้าว่าเขาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเขาก็ได้ติดต่อมาหาประธานสภาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องโง่เขลาจากนั้นเขาก็ฆ่ารองประธานาธิบดีต่อหน้ากล้องและบอกว่าประธานาธิบดีคือคนต่อไปและบอกอีกว่าประธานสภามีเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมงในการสั่งให้ถอนกองเรือที่เจ็ดกับกำลังพลชายแดนที่เกาหลีออกไปและเขายังขอเฮลิคอปเตอร์ที่สนามทิศเหนือพร้อมน้ำมันเต็มถังภายในหนึ่งชั่วโมงแบนนิงที่ได้สติเขาก็ได้ติดต่อมาที่เพนตากอนแบนนิงบอกกับประธานสภาว่าถ้าเราอยากผ่านเรื่องนี้ไปผลงานทีมของท่านต้องปรับปรุงอย่างรุนแรงผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าให้เขาอยู่เฉยๆแบนนิงจึงตอบไปว่าถ้าคุณเลือกสอดเสือกไม่เข้าท่าแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ฉลาดมากคุณผู้บัญชาการผู้บัญชาการที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยจึงสั่งให้เขาออกมาแบนนิงจึงตอบไปว่ารู้ไว้นายพลงี่เง่าผมไม่ใช่ลูกน้องของคุณประธานสภาเนี่ยจึงสั่งให้ผู้บัญชาการทหารบกเลิกพูดถ้าเขาไม่ได้ถามหรือบอกให้พูดประธานสภาเนี่ยบอกว่าเราจะให้สิ่งที่คังต้องการแต่แบนนิงบอกว่าไม่ได้เขาเคยเจอคนแบบนี้มาก่อนและเขารู้วิธีการรับมือประธานสภาเนี่ยจึงได้ให้เวลาเขาสามสิบนาทีนะครับต่อมาแบนนิงก็ได้ติดต่อไปที่ห้องลับจากห้องรักษาความปลอดภัยเขาแซวคังว่าแกทำหน้าที่อย่างกับเห็นผีและบอกอีกว่ามันจบแล้วแกจะไม่ได้อะไรก็ตามที่แกต้องการให้แนะนำไหมเก็บกระสุนไว้ยิงตัวเองตายเถอะเพราะถ้าแกไม่ตายเนี่ยฉันจะเอามีดปักสมองแกและถ่ายรูปศพแกให้นักข่าวเอาไปปล่อยเห็นว่าแกชอบเป็นข่าวก่อนที่แบนนิงจะได้ตัดสายไปและบล็อกสัญญาณวิดีโอของคังนะครับคังที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้โกรธจัดเขาได้สั่งให้ลูกน้องคุ้มกันประตูทางออกเขาจะออกไปพร้อมกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ปล่อยให้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเดินออกไปจากทำเนียบขาวแต่มันก็เป็นแค่แผนเพื่อฆ่าเธอต่อหน้ากล้องของสำนักข่าวและกองทัพที่กำลังถ่ายทอดสดบริเวณรอบทำเนียบขาวอยู่แต่ก่อนที่คังจะยิงเธอแบนนิงเนี่ยก็ได้มาขัดจังหวะได้ตรงเวลาพอดีนะครับทำให้เธอหนีรอดไปได้และนั่นก็ทำให้คังต้องหนีกลับลงไปที่ห้องลับต่อมาสำนักข่าวก็รายงานว่ากองทัพเกาหลีเหนือและใต้เตรียมความพร้อมกับข่าวลือที่อเมริกากำลังจะถอนกำลังออกจากชายแดนเกาหลีด้านอินเดียจีนและรัสเซียประกาศภาวะฉุกเฉินและมีการเคลื่อนย้ายของกองกำลังทหารส่วนในตะวันออกกลางปฏิกิริยาการตอบสนองการโจมตีทำเนียบขาวในครั้งนี้ผู้คนหลายพันออกมาเฉลิมฉลองกันบนถนนและดึงธงอเมริกามาเผา ตัดมาทางด้านประธานสภาเมื่อเห็นว่าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจให้เฮลิคอปเตอร์กับคังและถอนกองเรือที่เจ็ดพร้อมกับทหารบริเวณชายแดนเกาหลีด้านคังหลังจากรู้ว่าประธานสภาทำตามข้อตกลงแล้วเขาเนี่ยก็ได้เอาลูกน้องและตัวประกันออกมาจากห้องลับเพื่อไปที่เฮลิคอปเตอร์ต่อมาเนี่ยทุกคนก็ได้ออกมาจากทำเนียบขาวและถูกใช้ผ้าดำคลุมหัวไว้ด้านกองทัพก็เชื่อว่าประธานาธิบดีคือหนึ่งในนั้นเพราะเขาคือตัวประกันสำคัญซึ่งพลซุ่มยิงเนี่ยก็ไม่สามารถระบุตัวตนของคังได้ประธานสภาจึงไม่ให้ยิงเพราะเสี่ยงที่จะโดนประธานาธิบดีตายแทนแต่หลังจากเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นไปได้แป๊บเดียวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ระเบิดกลางอากาศซึ่งตอนนี้ทุกคนรวมถึงทั่วโลกก็ได้เชื่อว่าประธานาธิบดีเนี่ยตายไปแล้วด้านประธานสภาเนี่ยได้ติดต่อไปยังแบนนิงที่เพิ่งมาเห็นเหตุการณ์เพื่อบอกว่าประธานาธิบดีอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นคังก็คงฆ่าตัวตายไปพร้อมกับตัวประกันคนอื่นๆแต่แบนนิงก็บอกว่ามันไม่มีเหตุผลคังจะไม่ใช้วิธีนั้นมันไม่ใช่เขา แบนนิงเนี่ยเชื่อว่าเขาอยู่ในห้องลับกับประธานาธิบดี ประธานสภาจึงบอกว่าถ้างั้นคุณจะปล่อยเขาหนีไปไม่ได้ และหนังก็กลับมาที่ห้องลับ ซึ่งคังกับประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้อยู่ที่นี่จริงๆนะครับ และตอนนี้คังก็สามารถถอดรหัสเซอร์เบรัสชุดที่สามได้สำเร็จ ประธานาธิบดีจึงถามว่าเรายังไม่ได้ยิงจรวดเลยด้วยซ้ำ คังเนี่ยก็บอกว่าเราไม่จำเป็น และเขาเนี่ยจะระเบิดโรงเก็บหัวรบนิวเคลียร์เพื่อจุดชนวนพวกมันแทน และคนอเมริกันหลายสิบล้านคนจะตาย ทางด้านเพนตากอนเองเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเซอร์เบรัสทำงานโดยที่ยังไม่ได้ใช้รหัสชุดที่สาม ซึ่งผู้อำนวยการของ เอ็น เอส เอ ก็ได้บอกว่าปกติแล้วจะใช้เวลาหลายวันในการถอดรหัสเซอร์เบรัส แต่คงเพราะคังได้รหัสสองชุดแรกไปก่อนแล้ว ประธานสภาเนี่ยถึงขั้นพูดว่าเขาได้เปิดประตูนรกแล้ว และหนังก็ตัดมาทางด้านคังหลังจากแผนการสำเร็จ เขาจึงตัดสินใจออกจากห้องลับพร้อมกับประธานาธิบดีผ่านอุโมงค์ลับที่ถูกปิดตายไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ถูกระเบิดเปิดทางออก แต่แบนนิงลงมาถึงได้ทันเวลา หลังจากที่ประธานาธิบดีรู้ว่าแบนนิงมาถึงแล้ว เขาจึงต่อสู้ขัดขืนทำให้เขาเนี่ยถูกยิงเข้าที่ท้องในระหว่างที่เขากำลังแย่งปืนกับคัง แบนนิงเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กับคังอยู่พักใหญ่ และเขาก็สามารถฆ่าคังได้ในที่สุดนะครับ หลังจากนั้นแบนนิงก็รีบเข้าไปดูอาการของประธานาธิบดี และปฐมพยาบาลให้ พร้อมบอกว่าจะพาเขาออกไปจากที่นี่ แต่ประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้บอกกับแบนนิงว่าเซอร์เบรัสทำงานแล้ว แบนนิงที่รู้แบบนั้นเนี่ยจึงได้ไปที่แผนควบคุม และติดต่อทางเพนตากอนเพื่อถามหาวิธีหยุดมัน และแบนนิงก็สามารถกรอกรหัสยกเลิกการทำงานได้ทันเวลา และระบบเซอร์เบรัสเนี่ยก็ถูกยกเลิกการทำงานแล้ว ซึ่งประธานสภาเนี่ยก็บอกให้รีบติดต่อไปที่กรุงโซลเกาหลีใต้ และกรุงเปียงยางที่เกาหลีเหนือทันที ต่อมาแบนนิงเนี่ยก็ได้พาประธานาธิบดีออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ และก็ได้พูดว่าเสียใจด้วยนะเรื่องทำเนียบขาว ประธานาธิบดีก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรเรายังมีประกันภัย หลังจากจบเรื่องประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ให้กำลังใจชาวอเมริกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแบนนิงเนี่ยได้กลับมารับตำแหน่งบอดี้การ์ดของประธานาธิบดีเหมือนเดิมนะครับ และหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดห้า คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก่อนจากกันผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ